สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอคุยกับนักกฎหมายชื่อดังนะครับไม่ได้คุยกับท่านมาพอสมควรแล้วนะครับอาจารย์ไพศาลพืชมงคลสวัสดีครับอาจารย์ไพศาลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับประเด็นที่จะคุยกับอาจารย์นะครับเป็นเรื่องที่ตอนนี้เขาพูดถึงกันว่าคุณอนุทินเนี่ยนายกของเราเนี่ยซุ่มเสี่ยงที่จะเป็นคนขายชาติโดยเฉพาะการไปเจรจากับคุณทรัมป์เรื่องแรกก็คือเรื่องที่ไปซื้อเครื่องบิน80ลำอาจารย์มองเรื่องยังไงบ้างครับ
คือการไปเที่ยวนี้นะครับ ตอนแรกคนไทยรู้ข่าวแต่ว่าจะไป ลงนามเพื่อให้เกิดสันติภาพขึ้นระหว่างไทยกับเขมรใช่ไหมครับ คนไทยรู้แค่นี้
ใช่ครับ
เรื่องอื่นไม่รู้เลย แต่ปรากฏว่าพอหลังจากไปมาแล้วเนี่ยมันโผล่มาอีกสองเรื่อง และเป็นเรื่องดังสนั่นหวั่นไหวทั้งสะเทือนสถานประเทศไทยเลยนะครับ เรื่องที่โผล่มาสองเรื่องก็คือเรื่องไปทำข้อตกลงเรื่องแร่หายากหรือ rare earth นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตมาก ไม่มีใครรู้เห็นมาก่อนเลย เรื่องที่สองก็เรื่องที่เพิ่งโผล่มาเมื่อวันนี้เอง ว่ามีการไปตกลงซื้อเครื่องบิน 80 ลำเป็นเงินตั้ง 600,000 ล้านบาท ซึ่งมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ 600,000 ล้านบาทนี่มันเท่ากับ 20% ของงบประมาณแผ่นดินนะ
ใช่เหรอครับ
แล้วไปซื้อให้ใครอ่ะ เพราะว่าไปซื้อให้บริษัทอื่นเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมจะซื้อให้อย่างมากกว่าการบินไทย
อ้าว
ทีนี้การบินไทยเนี่ยก็เป็นรัฐวิสาหกิจ ด้วยนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย การไปลงทุนขนาดอย่างนี้ได้รายงานตลาดหลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือยัง ถ้าไม่รายงานก็มีปัญหาอีกนะครับ และที่สำคัญเนี่ยการไปซื้อเครื่องบินจำนวนมากเนี่ยครับ มันต้องมีแผนทำแผนธุรกิจขึ้นมาก่อน ว่าเครื่องบินที่จะซื้อ 40 80 ลำเนี่ยมันจะใช้บินเส้นทางไหนบ้าง จะมีผู้โดยสารประมาณเท่าไหร่ และ จะได้คืนทุน จะได้ค่าโดยสารเท่าไหร่ จะคืนทุนภายในกี่ปี ต้องมีแผนธุรกิจอย่างนี้ขึ้นมาก่อน และเมื่อแผนธุรกิจทำแล้วนะครับ มันต้องขออนุมัติคณะกรรมการของการบินไทยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นนิติบุคคลต่างหาก ไม่ได้เป็นองค์กรหรือส่วนราชการ เมื่อคณะกรรมการเขาเห็นชอบแผนแล้วเขาต้องรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์ต่อกลต.เพื่อแจ้งให้ผู้ถือหุ้นและสาธารณชนได้รับทราบ เพราะเมื่อคนได้รับทราบแล้วเขาจะดูว่าเขาจะถือหุ้นบริษัทนี้ต่อไป หรือว่าจะซื้อหุ้นเพิ่มเติม หรือจะรีบขายหุ้นออกไปให้เร็วที่สุด เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ นี้ถ้าการไม่รายงานเนี่ยก็ผิด แต่ผมไม่ทราบว่าคณะกรรมการการบินไทยได้พิจารณาเรื่องนี้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะมีไม่มีจะมีการไปเจรจาหรือลงนามเรื่องนี้กันนะครับ นั่นก็หมายความว่า การไปเจรจาเรื่องนี้มันเป็นเงื่อนงำที่มันทำให้คนสงสัย และ ผู้ที่ทำให้เกิดความสงสัยก็คือรัฐบาลเองนั่นแหละทำให้เกิดความสงสัย ความจริงเรื่องทั้งเรื่องแรร์เอิร์ธและเรื่องการบินไทยเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับ ประชาชนชาวไทยมีสิทธิ์รับทราบ
อาจารย์ครับการที่คุณอนุทินเนี่ยไปตกลงซื้อเครื่องบิน80ลำเนี่ยมันจะทำให้การบินไทยมีปัญหาไหมฮะเพราะว่าการบินไทยเนี่ยเขาเพิ่งฟื้นจากความตายมาหยกๆขาดทุนมาตลอดป่นปี้และการซื้อเครื่องบินอย่างเงี้ยมันทำให้การบินไทยเนี่ยเจ๊งมาตั้งแต่คราวที่แล้วในสมัยคุณทักษิณที่ซื้อเครื่องบินไปนิวยอร์กมาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเร่ขายไปและคราวนี้ก็มาซื้อเครื่องบินอีกและทุกครั้งที่มีการซื้อเครื่องบินเนี่ยประชาชนก็รู้อยู่ว่ามันจะต้องมีคอมมิชชั่นแน่นอนอาจารย์คุณอนุทินเขาจะเสี่ยงเรื่องนี้เหรอฮะว่าจะมีเงินใต้โต๊ะอะครับ
แต่วันนี้มันเป็นข่าวมาแล้วนะครับก็อย่ารัฐบาลยังเห็นว่ายังไงว่าจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับ ทีนี้ไอ้ข่าวที่แล้วนั่นแหละซื้อ8ลำใช่ไหมครับบินเครื่องบินบินอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
A308 หรืออะไรเนี่ย8ลำวิ่งสำหรับกรุงเทพกับนิวยอร์กนะครับ ปรากฏว่าขาดทุนเจ๊งบง จนกระทั่งการบินไทยเจ๊งอ่ะต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย ซึ่งถ้าไม่ได้รับอนุมัติจากศาลเนี่ยนะครับล้มละลายไปแล้วเจ๊งไปแล้วนั่น8ลำนะครับ แล้วนี่80ลำเนี่ยมันจะเกิดผลยังไง ที่สำคัญก็คือใครทำแผนธุรกิจและทำขึ้นเมื่อไหร่ทำว่ายังไงแล้วถ้าไม่ทำแผนธุรกิจไปเซ็นสุ่มสี่สุ่มห้านะครับมันก็ไม่ได้ ผมเชื่อว่ามีคนทำแผนธุรกิจนั่นแหละแต่ในการทำแผนธุรกิจนี้ต้องคำนึงถึงฐานะของบริษัทด้วย เพราะเมื่อเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะก็ต้องรายงานต่อเมื่อคณะกรรมการใครจะเป็นผู้อนุมัติแผนไม่ใช่รัฐบาลนะครับต้องคณะกรรมการของการบินไทยอนุมัติแผนก่อน เมื่ออนุมัติแผนแล้วต้องรีบรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์ภายในกี่วันก็ต้องก็มีกฎหมายบังคับอยู่ เพื่อให้สาธารณชนได้พิจารณาว่า เมื่อจะลงทุนซื้อบิน80ลำเนี่ยเราจะไว้วางใจถือหุ้นบริษัทนี้ต่อไปหรือรีบขายทิ้งให้เร็วที่สุดและเดี๋ยวจะล้มละลายรอบสองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เบาะแสไม่มีฟังวี่แววมาก่อนว่าจะมีการไปลงนามอยู่ๆพวกก็ไปลงนามแล้ว ทีนี้มันลงนามมันแบบไหนก็ไม่รู้นะครับให้มีผลผูกพันการบินไทยหรือผูกพันรัฐบาลก็ไม่รู้ นี่ถ้าผูกพันรัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะไปจัดซื้อมาให้ใคร รัฐบาลไม่มีสายการบินพลเรือนของตนเองนี่ก็ต้องการบินไทยถูกไหมครับหรือรัฐบาลจะมาตั้งสายการบินใหม่หรือยังไง หรือจะมาใช้ในราชการ ซึ่งมันก็ต้องถ้าเป็นจะมาใช้ในราชการนะครับ ไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะครับ มันต้องเป็นกระบวนการจัดซื้ออย่างนี้มันมีกฎหมายวิธีการงบประมาณบังคับอยู่ว่า ถ้าคุณจะตั้งโครงการอย่างนี้คุณต้องมีวิธีการเริ่มต้นโครงการยังไง แล้วก็มีการแสวงหาข้อมูลมีการทำแผนธุรกิจยังไง ต้องเป็นไปตามกฎหมายวิธีการงบประมาณต้องผ่านสำนักงบประมาณสำนักงบประมาณเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยก็ต้องลงมติผ่านคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ต้องไปเสนอ ต่อสภานะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่เรื่องนี้มันผ่านที่หรือเปล่า
ครับ
มันไม่มีใครรู้เรื่องมาก่อนเลย นั่นแสดงว่ามีการไปเจรจากันโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องและมันไปเจรจากันช่วงไหนล่ะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเรื่อง rare earth นี่นะครับรัฐบาลที่แล้วก็บอกในสมัยเขาเป็นมีคณะทำงานเจรจาการค้ากับสหรัฐเนี่ยเขาไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
ครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่อง rare earth ก็ดีเรื่องสายการเรื่องการบิน80ลำก็ดีนี่นะครับ ไม่ใช่ผลจากการเจรจาของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง มันมาเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้แล้วในรัฐบาลนี้ใครเป็นหัวหน้าคณะเจรจาและไปเจรจากันเมื่อไหร่ และทำไมการเจรจานี่คุณปกปิดไม่บอกให้ประชาชนรู้หรือว่าประชาชนชาติไทยของชาวไทยของเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะรับรู้อะไรในการกระทำของรัฐบาล ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อยเรื่องสำคัญเรื่องเป็นเรื่องตายเนี่ยประชาชนไม่มีสิทธิ์รับรู้เลยใช่ไหมคุณถึงไม่บอกให้ประชาชนรู้ นี่มันมีข่าวต่างประเทศโผล่มานะครับรัฐบาลแถลงอย่างวันนี้ว่า ได้ลงนามซื้อ เครื่องบิน80ลำเนี่ยรัฐบาลมีแถลงเป็นทางการไหมไม่มี คณะรัฐมนตรีประชุมอนุมัติเรื่องนี้เปล่าก็ไม่มีใครรู้ซึ่งแปลกไหมล่ะครับ ความจริงเนี่ยมันต้องโปร่งใสกว่านี้และไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับแล้วอย่าคิดว่าเป็นเงินในกระเป๋าส่วนตัว แม้เงินในกระเป๋าส่วนตัวเนี่ยมันมากมายขนาดนี้มันก็กระทบต่อบ้านเมืองถูกไหมครับแต่นี่มันเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของประเทศเรื่องของประชาชน แต่ไม่มีใครรู้เลยมันเรื่องอย่างนี้ทำให้คนสงสัยไหมครับคนก็สงสัยดิแล้วเมื่อผู้คนสงสัยเนี่ยเขาจะไว้ใจไหมเขาก็ตั้งข้อสงสัยไปต่างๆนานา ข้อครหาก็เกิดขึ้น เหมือนที่ท่านพิธีกรบอกเนี่ยการซื้อเครื่องบินเนี่ยมันมีธรรมเนียมอยู่แล้วอัตโนมัติค่าคอมมิชชั่น 3% เนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น600,000 ล้านอีก 3% เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะครับ
18,000 ล้านฮะ
เห็นไหมครับมันน้อยเสียเมื่อไหร่ล่ะแล้วเงินนี้ไปอยู่ที่ไหนล่ะค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเห็นไหมครับมันเลยทำให้คนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญเนี่ยมันควรจะบอกกล่าวให้ประชาชนทราบบอกกล่าวให้สภาเขารับรู้นะครับว่าจะทำอย่างนี้ถ้าทำให้โปร่งใสอย่างเนี้ยมันดีไหมครับก็ดีแก่ทุกฝ่าย ก็ดีแก่รัฐบาลเองอ่ะเพราะถ้าโครงการมันบกพร่องทุกคนก็จะได้ออกความเห็นช่วยกันท้วงช่วยกันติงช่วยกันขัดช่วยกันเกลา มันก็จะบังเกิดประโยชน์แก่รัฐบาลแก่ประเทศแก่ประชาชนและแก่หน่วยงานของรัฐด้วยแต่อยู่ๆข่าวโผล่มาดื้อๆอย่างเงี้ย คนก็ตกใจเลยครับการที่ใครไปซื้อของมา600,000 ล้านบาทเนี่ยมันธรรมดาเมื่อไหร่ล่ะนี่ขนาดจะทำรั้วชายแดนนะครับไม่กี่พันล้านเนี่ย วันนี้ได้เงินแล้วยัง จะซื้อโดรนมาใช้ในการลาดตระเวนเพื่อไม่ให้ทหารไทยไปลาดตระเวนและถูกทุ่นระเบิดขาขาดหรือถูกทุ่นระเบิดหรือถูกเขาซุ่มยิงตายนี่นะครับ
ยัง
แล้วจัดงบไปเขาได้หรือเปล่านั่นไม่กี่พันบาทไม่กี่พันล้านนะครับ แล้วเราทำหรือยัง แต่เนี่ยตั้ง600,000 ล้านเนี่ยไปดื้อๆง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วคนเขาจะรู้สึกยังไงนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย ผมว่ารัฐบาลสร้างเรื่องขึ้นมาเองแล้วก็ต้องรับภาระเองแหละครับ รับแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนไปขุดคุยไปสืบหาเยอะแหละครับว่าใครไปเจรจาเรื่องนี้ ใครทำแผนธุรกิจซื้อเครื่องบิน600,000 ล้านรายนี้แล้วค่าคอมมิชชั่น 3% จะไปที่ไหนยังไงซื้อจากบริษัทไหนว่ายังไงและซื้อมาแล้วจะไปบินที่ไหนจะได้คืนทุนในกี่ปีหรือจะเจ๊งบงรอบสองก็ว่าไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่คนก็จะพูดได้อีกเยอะทีเดียวแล้วอยู่ดีไม่ว่าดีรัฐบาลก็อีก3 เดือนก็ต้องยุบสภาตาม MOU แล้วนะอีก3 เดือนนะครับ วันนี้สภาปิดไปประชุมแล้ว ก็เหลืออีก3 เดือน และอีก3 เดือนเนี่ยคุณไปสร้างภาระผูกพันตั้ง600,000 ล้านเนี่ยมันสนุกดีนักหรือ
ฟังจากที่อาจารย์ไพศาลพูดต้องบอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงซื้อเครื่องบิน600,000 ล้านบาทเนี่ยรัฐบาลอนุทินเตรียมตัวถอยหลังเลยนะฮะและเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนจะต้องบอกว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ยเสี่ยงมากๆหนักกว่าคุณทักษิณอีก
คือ ตอนนี้มันเป็นข่าวขึ้นมาทั่วโลกดังกันสนั่นหวั่นไหวแล้วนะครับเพราะเงิน600,000 ล้านนี่ใครๆก็ตาลุกวาวใช่ไหมครับ
ครับ
บริษัทขายกันบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินทั่วโลกมันก็ตาลุกวาวเลยทำไมไม่มาซื้อของเขาวะอย่างแอร์บัสนี่ก็สงสัยทำไมไม่ไปซื้อของเขาทำไมต้องไปซื้อของสหรัฐอ่ะหรือจีนเนี่ย C190 เนี่ยซึ่งเขาใหญ่พอๆกันเนี่ยทำไมไม่ไปซื้อของเขาล่ะ แล้วคุณได้ประกวดราคา ตามตลาดตามกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างหรือยัง และใครทำแผนธุรกิจและจะไปบินที่ไหนจะคือจะไปบินที่ไหนจะคืนทุนเมื่อไหร่หรือว่าจะเจ๊งรอบสองคนก็คิดไปได้นะครับ จะไปห้ามเขาคิดได้ยังไงเมื่อมันเป็นข่าวแล้วรัฐบาลก็ยังไม่เห็นวันนี้ยังไม่ชี้แจงเลยนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริงหรือทำยังไงมีความเป็นมาอย่างไรเรื่องนี้ และจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็บอกประชาชนสักหน่อยไม่ได้เลยครับ
เรื่องที่ท่านนายกอนุทินนะครับไปซื้อเครื่องบิน80ลำนะครับจากอเมริกา 600,000 ล้านบาทรัฐบาลต้องออกมาตอบประชาชนนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องจริงซื้อมาทำไมซื้อมาเพื่อใครแล้ว การซื้อเครื่องบินมักจะมีคอมมิชชั่นติดตัวมาตลอดคือ 3% 10% หรือ 20% 3% ก็ 18,000 ล้าน เงินไปอยู่ที่ใครและใครต้องรับผิดชอบกับเครื่องบิน80ลำนี้การบินไทยเหรอครับการบินไทยจะเจ๊งอีกรอบหรือเปล่าถ้าเจ๊งคราวนี้คงจะตายแล้วตายเลยคงไม่ฟื้นกลับมารัฐบาลต้องตอบเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าถ้ารัฐบาลอนุทินไปทำเรื่องนี้จริงๆ คนไทยคงจะไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทินแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999